สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับสวัสดีพี่ๆนะ สายดีเซลสายกระบะดีเซลกันทุกท่านนะครับผม นี่ครับ เสร็จครับเสร็จครับงานหล่อๆเสร็จครับ TE 37หยอดแดงกับยางยีราฟแคระนะครับนี่รับป้ายแดงเลยหอมๆเลย วิ่งมาจากศูนย์เลยนะครับนี่ 1.9 นะครับตัว2020 นะครับผม หน้ารอๆแบบนี้ฉลามบุกฉลามบุก นะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อย คุณพี่เจ้าของรับรถมาจากโชว์รูมเลยแล้วก็วิ่งตรงมาเลยครับมาเปลี่ยนล้อแล้วก็จัดทรงจัดหล่อกันเลยนะครับ รถใหม่ๆหอมๆแบบนี้ หวานเจี๊ยบเลยครับแน่ง่ายเลยง่ายเลยนะครับนะสเต็ปวันนี้เป็นล้อ TE 37งานเลเซอร์หยอดแดงสีเข้มนะครับรัดกับยางไทยนะครับดีเซนติ 255/50 สเต็ปยอดนิยมของยางยีราฟแคระ นะครับผม หน้าหลังจัดการโหลดลงปรับลงนะครับเป็นสเต็ปหน้า1นิ้วหลัง2นิ้วนะครับเผื่อไว้มีเป็น บรรทุกใช้งานนะครับคุณลูกค้าต้องการแบบนั้น นะฮะ ป้ายแดงหอมๆเลย นะฮะที่ลูกค้าวิ่งมาจากอนุสาวรีย์ บอกว่ารับรถปุ๊บมาปั๊บเลยครับ นะฮะรอๆแบบนี้นี่ป้ายแดงๆแบบนี้ นี่ฝากเป็นแนวทางสำหรับสายตัวเลขนะฮะสายแทงหวยรวยเบอร์นะครับนะ นี่พ่นสีซ้ำให้ด้วยนะถึงแม้จะเป็นดุมใหม่มาจากโรงงานบางทีจอดรอส่งมอบลูกค้านะครับสนิมมันก็ขึ้นได้นะครับก็พ่นทับไปให้เรียบร้อยนะครับพ่นเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับผมนี่งานเลเซอร์หยอดแดงนะครับกับยาง 255/50 ขอบ 18 มามันเป็นของคู่กันจริงๆฮะสำหรับสายยีราฟแคระ นะครับอ่ะเซตนี้เป็น9ครึ่ง10ครึ่งนะครับผมแน่ถามว่าล้นไหมล้นแน่นอนครับผมล้นแน่นอนนะฮะอวบๆอิ่มๆล้นๆแบบนี้คุณพี่บอกจัดมาเลยครับ สวัสดีพี่นะนะครับทั้ง19ท่าน นะครับฝากแชร์ฝากไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะสเต็ปวันนี้หน้า1หลัง2นะครับหน้า1นิ้วหลัง2นิ้วนะครับ เพราะว่ามีล้อแล้วนะครับก็จัดทรงไปเรียบร้อยไหนๆถอดแล้วนะเอารอเสร็จครบๆจบๆไปเลย นี่ฮะ โอ้โหมันย้อนแสงจริงขอโทษทีนะครับอ่ะดูใกล้ๆนี่ฮะงานสีเข้มๆแบบนี้ นะครับกับ TE 37ก้านตรงนะครับ ออฟเซ็ตล้อหน้าเป็น20นะครับล้อหลังเป็น25นะครับ9ครึ่ง10ครึ่ง สเต็ปนี้พิมพ์นิยมสำหรับสายหลังถนนนะครับผม นะฮะพี่ๆนะท่านไหนมี plan ว่า จะรับรถใหม่รับรถป้ายแดงนะครับมาได้เลยมาได้เลย เดี๋ยวจัดแจมๆหล่อๆให้นะครับเอาไว้ ครบเอาให้เสร็จนะครับตามสเต็ปของ ยางล้อท่อโหลดนะครับวันนี้ก็ยางล้อแล้วก็โหลดนะครับเดี๋ยวท่อเดี๋ยวคุณพี่บอกว่าเดี๋ยวไปพิจารณาก่อนนะครับ ว่าจะกลับมาทำเพิ่มหรือไม่แต่ถ้ากลับมาทำเพิ่มแน่ก็เป็นลูกค้าเก่ากันมีส่วนลดอยู่แล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนี่ฮะ9 ครึ่ง 10 ครึ่ง ที่ผมเจอบ่อยๆเนี่ยสำหรับตัว 2020 เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ล้นเด่นชัดเจนนะครับผมถ้าเป็น แม็ก9ครึ่ง 10 ครึ่ง นะครับขอบคุณพี่ปิยพงศ์ครับนะ FC นครพนมฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับผม นะ พี่ๆท่านไหน นะครับนะสนใจ เนี่ยหน้ารอๆแบบนี้เพิ่งรับรถจากโชว์รูมแบบนี้วิ่งมาหาผมได้เลยนะครับอยากได้สเต็ปยีราฟแคระแบบนี้ เดี๋ยวจัดหล่อๆให้หายห่วงเลยครับ นะฮะมาที่นี่จบเลยนะครับยางล้อท่อโหลดกับ Jack Automax นะครับ โทรปรึกษาก่อนก็ได้นะฮะอยากทำสเต็ปไหน อยากทราบราคาอะไรตรงไหนนะครับผม นะฮะ งานหล่อๆงานป้ายแดงหอมๆนี่ หวานเจี๊ยบนะฮะพอทำมาแล้วหล่อออกมาแล้วผมก็สบายใจคุณลูกค้าถูกใจนะครับ ฝากก็เป็นแนวทางอีกหนึ่งลำ นะครับเซตนี้ นะเผื่อพี่ๆนะกำลังมี plan ว่าจะรับรถนะครับจะรับรถมีกำลังหา เลิกงามๆเลิกสวยๆเลิก แจ่มๆนะครับก็ พอรับรถแล้ววิ่งตรงมาหาผมได้เลยนะครับ ล้อแม็กผมก็รับตี turn นะครับล้อแม็กล้อกระทะแบบนี้ นะฮะ ขี้เกียจขนกลับนะครับ หรือว่า <laughs> ไหนๆเปลี่ยนล้อใหม่ไปแล้วก็ไม่ได้ใช้ล้อเก่าแล้วก็ turn ไม่ได้นะครับผมนะฮะ ฝากด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะ Jack Automax นะครับ มาเปลี่ยนล้อใส่ล้อแม็กกันตามอัธยาศัยนะครับ ระหว่างนั่งรอผมสามารถนั่งจิบเบียร์ได้นะ มีเบียร์นะครับอยู่ข้างๆร้านไว้คอยบริการนะครับผมนะร้านผมไม่มีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับดื่มได้นะครับ เพราะผมก็ชอบดื่มเหมือนกันนะครับขอบคุณพี่ๆนะมากนะครับทั้งเข้ามาติดตามทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับแน่ พบเจอกันตรงไหน เจอสติ๊กเกอร์ตรงไหนนี่เวลาวิ่งบนหลังถนนนี่ผมดีใจจริงๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากงั้นก็ฝากแชร์ฝากไลค์ให้แจ็คด้วยแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจกันนะครับเดี๋ยวจะ ทำงานหล่อๆแจ่มๆออกมาให้พี่ๆน้าๆได้รับชมอยู่เสมอนะครับสำหรับสายกระบะดีเซลนะครับโอเคคลิปนี้ ขอกราบลาไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าพบกับงานแจ่มๆหล่อๆกันได้บ่อยๆนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ